สัมมาสัมพุทโธ
ภะคะ
ภะคะวา
พุทธังอาภวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
หันทธานิ
มายังพันเต อาปุชามะ พหุกจัง มังยัง
นาหุก
ยะจะทานิตุมเหกรังมัญญาทา
สาธุ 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 สาธุเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube อุดม Channel ค่ะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์2462 นะคะอนุโมทนาสาธุกับทุกผู้ทุกคนที่มาทำบุญในมื้อนี้วันนี้ค่ะ นะคะ ในมื้อนี้วันนี้สาธุ สาธุ สาธุค่ะ